สวัสดีครับ เดี๋ยวขอช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีเจ้า จื้อจั๋นเป็งเจ้า เป็นครูสอนชั้นประถมเจ้า
เฮามาเข้าเรื่องกันเลยเนาะกับกระแสดราม่าที่ต่างกลุ่มผู้ปกครองเปิ้นกำลังจับตาพอ
เจ้า
ได้ยินมาว่าครูจั๋นเป็งเนี่ยลักเอาเงินออมทรัพย์ของละอ่อนนักเรียนที่ฝากไว้กับครู ไปลงทุนเปิดร้านขายขนมเส้นของตัวเก่า เข้าใจนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนเนาะเป็นเรื่องที่กระทบกับจิตใจของหลายๆฝ่าย เดี๋ยวอย่างใดผมขอแจ้งไว้ก่อนเนาะถ้าเกิดว่าถามคำถามไปแล้วเนี่ยลำบากใจที่จะตอบก็สามารถบอกผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะได้แบบข้ามไปคำถามต่อไปเนาะคำถามตะกี้นี่ตอบไหวเหรอครับ
ตอบได้เจ้า
ครับ
อันร้านขนมเส้นนี่คือข้าเจ้าได้เปิดแต่เจ้า มีตึงน้ำเงี้ยว น้ำยาป่า น้ำยากะทิ แล้วก็มีอันน้ำแกงเขียวหวานก็มีเจ้า
ครับเล่าต่อไหวก่อครับ
น้ำเงี้ยวของเฮานั้นนะเจ้า เป็นน้ำเงี้ยวตี่ทำมาจากอันพริกน้ำเงี้ยวตี่ส่งตรงลูกเจียงไฮ้มาเลยเจ้า น้ำเงี้ยวเจียงไฮ้นั้นบ่ฮู้ว่าจะอู้ได้กว่าเจ้า
บ่เป็นหยังครับอู้ได้ครับอู้ได้
ลำบากใจที่จะอู้แต๊ๆนะเจ้า แต่เพื่อความสบายใจของทุกฝ่ายเนาะ เดี๋ยวอันเจ้าจะเล่าให้ฟังนะเจ้า ตะกี้อันเล่าถึงไหนแล้วนะเจ้า
อ่าอู้ถึงน้ำเงี้ยวเจียงไฮ้ครับ
อ๋อ อันเขาเจ้าจะบอกว่า อันขนมเส้น ขนมเส้นน้ำเงี้ยวที่ร้านของข้าเจ้านะเจ้า ลำเจ้า ลำแต๊ๆเจ้า
อืมเข้าใจครับเข้าใจเข้าใจดีเลยอันเดียวเราขอวกเข้ามาที่เรื่องของเงินออมทรัพย์ของนักเรียนครับ
เจ้า
สรุปแล้วเนี่ยครูจั๋นเป็งได้เอาเงินออมทรัพย์ของนักเรียนไปแต่ก็ครับ
อืม ก่อน ก่อนที่จะไปเรื่องนั้น อันข้าเจ้ามีเรื่องที่จะสารภาพก่อนเจ้า
เรื่องสารภาพ
เจ้า อันคือเส้นขนมเส้นที่ข้าเจ้าเอามาขายนั้น
พออาการแล้ว เรื่องนี้ก็ถ้าจะเป็นเรื่องที่น่าหนักใจอยู่เหมือนกันเนาะ การสัมภาษณ์ของเราวันนี้ก็คือ เป็นต้องยอมรับเลยนะครับว่าเป็น เป็นการสัมภาษณ์ที่ค่อนข้างที่จะเครียดเลย
อันเส้นขนมเส้นที่ข้าเจ้าเอามาขายนั้น มัน บ่ใจ้เส้นสดเจ้า
เดี๋ยวนะครับ ตอนนี้คือครูจันเป็งกำลังจะบอกว่า อันเส้นขนมเส้นที่เอามาขายในร้านเนี่ยบัดใจขนมเส้นเส้นสด แต่เป็นขนมเส้นเป็นเส้นแบบอ่าขนมเส้นอบแห้ง
เจ้า แล้วลูกค้าที่มากินที่ร้านของเฮาก็บ่เข้าใจตรงจุดนี้เจ้า มาหาว่าเส้นขนมเส้นของที่ร้านเฮามันแข็ง
ปัญหาตอนนี้ก็คืออยู่ตรงเส้นของขนมเส้นเนาะ เอาอี ขอถามเต๊ะๆเลยนะครับ คำถามอาจจะฟัง แหงไปหน่อย
เจ้า
อืม ลำบากใจเหมือนกันครับที่จะถามคำถามนี้ อย่างใดก็จะต้องก็จะต้องถามเนาะ อัน เส้นขนมเส้น ที่ เอามาขายในร้านเนี่ยที่เป็นขนมเส้นอบแห้งเนี่ย ครูจันเป็ง ได้เอาไปลวกกี่นาทีครับ
ข้าเจ้าก็กล้าหูวันนี้เลยเจ้า ว่าเส้นขนมเส้นที่เปิ้นอบแห้งมา เฮาต้องเอาไปลวกน้ำฮ้อนก่อน
พอสีท่าแล้วครูจันเป็งถ้าจะ ฮื้อสัมภาษณ์กับเฮาต่อไปบ่ได้แล้วนะครับ ต้องยอมรับเลยว่าคำถามของเฮาในวันนี้ค่อนข้างที่จะ เอ่อเครียดพอสมควรนะครับตัวผมเองก็ลำบากใจที่จะถามนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยว เฮาพักสักกำหนึ่งนะครับให้ครูจันเป็งได้ไปสงบจิตสงบใจแล้วก็ค่อยว่ากันต่อครับ